หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเราจำเป็นต้องทำประกันสุขภาพหรือเปล่า แล้วก็ทำแค่ไหนถึงจะพอไม่พออ่ะลองมาคุยกันในตอนนี้ครับ สวัสดีครับและนี่คือถ้ารู้ตั้งแต่ตอนนั้นวันนี้สบายไปแล้วพอดแคสต์ครับหนังสือเล่มนี้ครับซึ่งแน่นอนฮะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ทั้งที่อยู่ในหนังสือแล้วก็ไม่อยู่ในหนังสือนะครับพี่หนอมตั้งใจจะให้พอดแคสต์นี้เนี่ยเป็นตัวแลกเปลี่ยนพูดคุยกันระหว่างตัวพี่หนอมที่เป็นคนในอดีตกับตัวพี่หนอมในปัจจุบันเนาะในอดีตไม่เคยรู้อะไรในอดีตที่คิดว่าควรรู้ก็จะเอามาเล่าให้ฟังในตอนนี้นะครับซึ่งอาจจะมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับหนังสือบ้างหรืออาจจะไม่เกี่ยวข้องบ้างก็ตั้งใจจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเบื่อละกันแต่ว่าเล่าแบบนี้นิดนึงนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงก็คือใครที่ชอบฟังพอดแคสต์ของถ้ารู้ตั้งแต่ตอนนั้นวันนี้สบายไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีการอัพลงในพวกแพลตฟอร์มต่างๆที่เป็นพอดแคสต์นะครับเพิ่มเติมรวมถึงอีกเรื่องนึงครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเวลานะครับอาจจะออกเป็นสัปดาห์เว้นสัปดาห์เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตจัดคิวดูก่อนว่าจะลงคิวยังไงแบบไหนไม่ให้หนักตัวเองเกินไปแล้วก็ไม่ให้มีปัญหากับคลิปอื่นๆที่จะทำในอนาคตนะครับอ่ะทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับเข้าเรื่องของเราดีกว่าครับจริงๆตอนนี้เป็นตอนต่อจากตอนที่แล้วนะครับตอนที่แล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องของประกันไปแต่ว่าแตะในมุมของประกันชีวิต อีกมุมนึงที่เราจะต้องคุยกันแน่นอนนะครับก็คือในส่วนของประกันที่เรียกว่าประกันวินาศภัยซึ่งประกันวินาศภัยเนี่ยกลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าใช้ในการป้องกันว่าถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายทรัพย์สินต่างๆเนี่ยเรามีวงเงินที่จะช่วยคุ้มครองแล้วก็ป้องกันไม่ให้เราต้องเสียเงินส่วนนี้ไปแทนแต่ว่าในสโคปอันนี้นะครับประกันวินาศภัยที่จะคุยกันอาจจะเป็นคุยในส่วนบุคคลที่เป็นหลักก็คืออาจจะไปพูดถึงตัวที่เป็นประกันสุขภาพเป็นตัวหลักนะครับจริงๆมันมีประกันอุบัติเหตุมีประกันทรัพย์สินต่างๆนะประกันรถก็ถือว่าเป็นวินาศภัยแบบหนึ่งแต่ว่าในคลิปนี้นะครับน่าจะพูดถึงในส่วนของประกันสุขภาพเป็นหลักเพื่อโฟกัสนะครับกับสิ่งที่มันจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินที่เราต้องรู้เพื่อที่เราได้จัดการได้ดีขึ้นนะฮะอ่ะโอเคเล่าแบบนี้ครับประกันสุขภาพเนี่ยหลายคนอาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยควรทำหรือไม่ควรทำนะทำควรจะทำแค่ไหนหรือทำควรจะทำเท่าไหร่ถึงจะพอจริงๆต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นคำตอบที่ค่อนข้างยากมากๆก็คือถ้าเราประเมินตัวเองไม่ได้ว่าควรจะต้องทำเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยใครตอบให้ก็ไม่ดีเช่นสมมติพี่หนอมบอกว่าเฮ้ยต้องทำประกันสุขภาพปีนึงอย่างน้อยนะครับต้องทำสักแสนนึงนะครับหมายว่าเบี้ยประกันจ่ายสักแสนนึงถึงจะครอบคลุมถึงจะปลอดภัยหลายคนอาจจะแย้งว่าเอ้ยก็ไม่จำเป็นนะไม่ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้หรือจะเอาเงินที่ไหนมาทำแสนนึงเป็นเงินที่เยอะมากเลยเห็นไหมครับว่ามันก็จะมีประเด็นที่ถกเถียงกันเนาะแต่ว่าเราคิดแบบนี้ดีกว่าอยากชวนทุกคนคิดแบบนี้เราก็ทำความเข้าใจแบบนี้คืออันดับแรกตั้งคำถามแบบนี้ครับว่าเราจำเป็นต้องมีประกันสุขภาพไหม โดยปกติทั่วไปครับถ้าเกิดเราไม่มีประกันสุขภาพเนี่ยสิ่งที่เราจะใช้ในการรักษาหรือช่วยเหลือเราเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยมันก็จะมีสิทธิ์อยู่คร่าวๆประมาณ สองสาม อย่างเนาะถ้านึกแบบง่ายสุดเลยในมุมของคนทำงานครับสิทธิ์แรกที่จะมาช่วยเหลือเราได้ก็คือสิทธิ์ของประกันสังคมซึ่งประกันสังคมเนี่ยก็สามารถเข้ารักษาตามสถานพยาบาลนะตามสิทธิ์ที่กำหนดไว้ได้นะครับถ้าเป็นสถานพยาบาลที่เราผูกชื่อไว้เนี่ยก็อาจจะไม่ต้องมีการสำรองจ่ายต่างๆนะครับรวมถึงถ้าเป็นเรื่องของฉุกเฉินอุบัติเหตุต่างๆก็สามารถเข้าได้เช่นเดียวกันเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยประกันสังคมมันจะผูกติดกับทางฝั่งของโรงพยาบาลรัฐก็น่าจะมีความเสียเวลาความต้องรอคอยแล้วก็ด้วยเรื่องของสวัสดิการการรักษาต่างๆอาจจะรู้สึกว่าไม่ครอบคลุมอันนี้เป็นส่วนหนึ่งสำหรับคนทำงานตัวต่อมาครับก็คือสิทธิ์ของประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือว่าเราอาจจะคุ้นเคยในชื่อสามสิบบาทอันนี้ก็เป็นสิทธิ์สำหรับประชาชนคนทั่วไปที่ต้องรักษาในสถานพยาบาลที่เขากำหนดไว้เนาะถ้าเข้าไปรักษาตามกลุ่มนี้ก็จะมีส่วนที่รัฐช่วยชดเชยช่วยจ่ายให้ส่วนเราก็อาจจะจ่ายแค่บางส่วนเท่านั้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าโดยทั่วไปคนทำงานก็อาจจะมีประกันสังคมเป็นตัวพื้นฐานก่อนส่วนคนทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมก็อาจจะใช้ตัวประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือว่าสามสิบบาทอันนี้คือทั่วไปที่เราเคยได้ยินกันหรือบางคนครับอาจจะดีกว่านั้นทำงานในหน่วยงานนะครับหรือว่าองค์กรที่เขามีประกันสุขภาพหรือว่าประกันกลุ่มให้อ่าพวกนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลจัดการรักษาตามสวัสดิการที่เรามีให้ของแต่ละหน่วยงานที่เราทำดังนั้นในมุมคนทำงานนะครับอันดับแรกเลยสิ่งที่พี่หนอมอยากชวนคิดชวนคุยก็คือว่าไอ้สามอย่างนี้เนี่ยเราใช้ตัวไหนอยู่ แล้วก็เราพอใจกับมันหรือเปล่าตัวสองตัวพื้นฐานเนี่ยประกันสังคมประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือสามสิบบาทเนี่ยเป็นปกติที่เราจะใช้อยู่ละนะสามารถใช้ได้แม้ว่าบริษัทจะมีสวัสดิการหรือไม่มีก็ตาม แต่ว่า มันเพียงพอหรือเปล่าอันนี้คือโจทย์แรกถ้าคิดว่าพอถ้าคิดว่าปลอดภัยโอเคก็อาจจะไม่ต้องทำประกันสุขภาพก็ได้อันนี้พูดแบบตรงไปตรงมา แต่ถ้าเกิดมองในอีกมุมนึงครับถ้าเป็นในฝั่งของประกันของที่เป็นสวัสดิการบริษัทหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยประกันสวัสดิการของบริษัทเนี่ยมันดีมากเลยมันมีให้เราเต็มที่เลยแล้วก็เบิกได้ใช้ได้เนี่ยไม่แพ้ประกันสุขภาพเลยซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ควรใช้ถ้าเกิดเราเจ็บป่วยแต่คำถามต่อก็คือว่า ประกันของบริษัทเนี่ยหรือขององค์กรที่เราทำงานอยู่เนี่ยมันมีปัญหาอยู่เรื่องนึงก็คือ มันสามารถใช้ได้ตลอดไปหรือเปล่า นั่นคือพูดง่ายๆครับถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้ทำงานที่นี้เราออกจากที่นี้ไปไปทำงานที่ใหม่สวัสดิการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะสิทธิ์บางอย่างอาจจะได้น้อยลงสิทธิ์บางอย่างอาจจะได้เพิ่มขึ้นหรือถ้าเกิดวันหนึ่งเราไม่ได้ทำงานที่นี้แล้วเราต้องออกไปจากการเกษียณในอนาคตหรือจากอายุต่างๆจากอายุงานทั้งหลายเราก็ไม่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการตรงนี้แล้วนะ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะกลับมาถามว่าเฮ้ยแล้วเราจำเป็นต้องทำประกันสุขภาพหรือเปล่า ตรงนี้เป็นประเด็นที่เราอาจต้องมานั่งคุยกับตัวเองให้ชัดก่อนว่าสิทธิ์ที่เรามีทั้งหมดเนี่ยเราพอใจแค่ไหนและสิทธิ์อะไรบ้างที่มันผูกติดกับการทำงานของเราและสิทธิ์อะไรบ้างที่อาจจะหายไปในอนาคตโดยเฉพาะสิทธิ์ที่มันเป็นการผูกติดกับการทำงานของเราถ้าเป็นศัพท์ชาวประกันเนี่ยเขาอาจจะเรียกว่าพวกประกันที่เป็นของบริษัทเนี่ยเรียกว่าประกันแบบติดโต๊ะก็คือเมื่อไหร่คุณพ้นโต๊ะทำงานนี้ไปคุณไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วคุณไม่สามารถใช้ได้ ดังนั้นโจทย์ตรงนี้ครับต้องคุยกับตัวเองให้ชัดก่อนว่าเอาแบบไหนยังไงดี ซึ่งการคุยกับตัวเองเนี่ยมันมีเวลาจำกัดประกันเนี่ยมันคือความคุ้มครองครับซึ่งถ้าเกิดมองในมุมของความคุ้มครองเนี่ยมันจะมากหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงอะไรหรือเปล่าแน่นอนนะครับบริษัทประกันก็เป็นองค์กรที่ทำงานเพื่อแสวงหากำไรเขาก็คงไม่อยากจะให้เราเคลมประกันได้ทุกอย่างเขาก็คงไม่อาจจะให้เราแบบโอ้ทุกเรื่องเคลมได้หมดโดยไม่ตรวจสอบเขาก็คงไม่แบกรับความเสี่ยงหรือว่าแบบเฮ้ยปล่อยฟรีอะไรก็ได้ก็คงไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าต้นทุนที่เขาต้องมาจ่ายค่าเคลมให้กับเราก็เป็นสิ่งที่เขาต้องเสียไปในการทำธุรกิจ ดังนั้นโจทย์ตรงนี้มันก็เลยเป็นโจทย์สำคัญว่าทำไมประกันสุขภาพอาจจะเป็นตัวที่ต้องคิดมากเป็นพิเศษเนื่องจากว่าในช่วงแรกที่คุณไม่เจ็บป่วยเนี่ยการทำประกันสุขภาพจะทำได้ง่ายพูดง่ายๆเลยก็คืออ่ะคนนี้เขาแข็งแรงดีโอกาสที่เขาจะเจ็บป่วยก็น้อยดังนั้นการทำประกันในช่วงแรกๆอายุน้อยเนี่ยมันเลยเป็นโอกาสที่ทำประกันแล้วปัญหาจะน้อยกว่า รวมถึงการจ่ายค่าเบี้ยในช่วงแรกก็น้อยกว่าด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นปกตินะครับเพราะว่าเบี้ยประกันสุขภาพมันมีการปรับขึ้นด้วย ปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะปรับขึ้นทุกประมาณห้าปีจะมีการขึ้นประกันสุขภาพขึ้นไปเรื่อยๆปรับเบี้ยขึ้นไปเรื่อยๆตามอายุของเราที่มันเพิ่มขึ้น ดังนั้นถ้าเกิดใครทำตอนอายุน้อยค่าเบี้ยจะถูกแต่ถ้าเกิดคุณจะทำไปเรื่อยๆคุณก็ต้องระวังนิดนึงคือค่าเบี้ยเนี่ยมันจะแพงขึ้นด้วยหมายต้องมีการจ่ายมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละห้าปีที่มันมีการปรับเปลี่ยนค่าเบี้ยซึ่งในทางกลับกันถ้าเกิดเราไปทำตอนอายุเยอะอ่ะสิ่งที่มันจะเจอคืออะไรก็คือค่าเบี้ยที่ต้องจ่ายมันก็จะสูงเพราะอะไรก็แน่นอนนะครับมันก็เป็นตามอายุหรือเป็นการกำหนดในมุมของตัวประกันอยู่แล้วว่ายิ่งอายุเยอะค่าเบี้ยต้องสูงขึ้นแต่ส่วนที่ต้องระวังอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของความเสี่ยงหรือการยอมรับนะครับปกติไม่แน่ใจเขาอาจจะเรียกว่า accept หรือเปล่าก็คือหมายความว่า บางเรื่องที่เราเป็นหรือมีปัจจัยเสี่ยงเนี่ยประกันอาจจะไม่คุ้มครองเช่นนะพี่น้องไปตรวจเลือดแล้วบอกว่าเอ้ยเป็นไขมันสูงมีคอเลสเตอรอลสูงบริษัทประกันเนี่ยอาจจะให้ทำประกันสุขภาพได้แต่อาจจะมีการยกเว้นในส่วนนี้ก็คือไม่ครอบคลุมการรักษาในส่วนของโรคที่มันเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนาะบางครั้งการทำประกันสุขภาพเลยอาจต้องมีการตรวจสุขภาพหรือใช้ผลการตรวจสุขภาพมาเป็นการยืนยันรับรองด้วยหรืออาจจะมีการแจ้งนะการแจ้งล่วงหน้าการบอกกล่าวล่วงหน้าเพื่อให้ดูว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าเพื่อเช็คว่าสามารถทำประกันได้หรือเปล่าเนาะบางทีตัวแทนประกันอาจต้องไปเช็คตามโรงพยาบาลตามข้อมูลต่างๆที่ผู้ทำประกันแจ้งเพื่อที่ได้รู้ว่าเอ้ยข้อมูลต่างๆมันถูกต้องหรือเปล่าเพื่อจะได้รับทำประกันแต่พูดในมุมของคนที่ต้องการทำประกันสุขภาพเนี่ยก็ต้องมองในมุมนี้ว่าเฮ้ยเราจำเป็นต้องทำหรือเปล่านะครับอยากได้การรักษาที่ดีขึ้นไหมอยากได้การรักษาที่ครอบคลุมการจ่ายเบี้ยของเราจ่ายไหวหรือเปล่าและเผื่อในอนาคตด้วยว่ายิ่งค่าเบี้ยปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยเราจ่ายไหวไหม ไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญทั้งหมดที่พี่หนอมคิดว่าต้องมาคุยกับตัวเองแล้วก็วางแผนจัดการการเงินให้ดีนะครับพูดมาถึงตรงนี้ไม่ได้บอกว่าไม่ควรทำหรือควรทำแต่อยากจะเน้นย้ำว่าถ้าทำต้องมั่นใจว่าทำแล้วสามารถจ่ายค่าเบี้ยได้ไหวทำไปได้เรื่อยๆได้แล้วก็ไม่ได้มีความลำบากรวมถึงความคุ้มครองการรักษาต่างๆที่เราต้องการเนี่ยมันครอบคลุมแบบนั้นจริงๆอันนี้คือจุดตัดสินใจนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครตัดสินใจจะทำประกันสุขภาพแล้วเนี่ยต้องพิจารณาอยู่สองเรื่องนะครับก็คือค่าเบี้ยที่เราต้องจ่ายในแต่ละปีที่เราต้องจ่ายแล้วมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกับอีกส่วนหนึ่งก็คือไอ้ตัวความคุ้มครองเนี่ยที่เราต้องการเนี่ยมันสอดคล้องเพียงพอหรือเปล่าซึ่งถ้าพูดแบบคนมีเงินอ่ะยิ่งมากก็ยิ่งดีไม่แปลกครับบางคนทำความคุ้มครองสูงๆไว้เลยเพราะมีกำลังจ่ายไหวแล้วคิดว่าถ้ามีอะไรจะได้เบิกได้หมดก็ไม่แปลกที่จะทำเนาะแต่ว่าสิ่งที่ต้องกลับมาก็คือว่า คิดให้ดีว่าเราต้องการขนาดนั้นหรือเปล่าหรือบางส่วนบางอย่างเรารับความเสี่ยงไว้ได้เพราะสิ่งที่มันตามมาก็คือว่าเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าการจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพเนี่ยมันเป็นการจ่ายแบบเบี้ยทิ้งอ่ะคำว่าเบี้ยทิ้งคืออะไรคือจ่ายแล้วไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยก็คือถ้าปีนั้นคุณไม่ได้เคลมปีนั้นคุณไม่ได้ใช้แปลว่าเงินตรงนั้นคุณจะสูญเปล่าไป ซึ่งในทางกลับกันต้องบอกแบบนี้ว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับในส่วนตัวพี่หนอมเองกันถ้าพูดจากใจเลยก็คือไม่อยากจะเคลมคือไม่ได้แบบว่าคิดว่าอุ้ยจ่ายค่าเบี้ยประกันปีนี้ สามหมื่น ห้าหมื่น แล้วขอเหอะผ่าตัดใหญ่สักครั้งหนึ่งสักสองล้านอ่ะจะได้คุ้มกับค่าประกันที่ฉันทำไปก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นแต่ว่ามันเป็นการทำเพื่อ ยืนยันหรือป้องกันบางส่วนว่าถ้าเกิดเราเจอเรื่องร้ายแรงแล้วมันไม่กระทบกับเงินเรา เนาะการใช้เงินจำนวนเล็กนะฮะจำนวนน้อยหลักหมื่นเนี่ยไปแลกกับความคุ้มครองหลักล้านเนี่ยมันแปลว่าเราใช้เงินเล็กจ่ายเพื่อรับประกันเงินก้อนใหญ่ เนาะถ้าเกิดขึ้นนะเน้นคำนี้ถ้าเกิดขึ้นแต่การทำเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า เราอยากให้มันเกิดขึ้นถูกไหมครับมันเป็นแค่การป้องกันเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ทำแล้วต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่มันก็จะไปกระทบกับความมั่งคั่งหรือเงินที่เรามีต้องเอามาเสียต้องเอามาจ่ายอย่างเช่นเคสพี่หนอมเนี่ยคุณพ่อไม่ได้ทำประกันแล้วมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเงี้ยเวลาจ่ายเงินก้อนใหญ่ไปทีนึงมันเสียมากเลยมันเสียเยอะมากเลยนะครับซึ่งถ้าย้อนเวลากลับไปได้ในบางส่วนนะก็ยังคิดเลยว่าเอ้ยพ่อน่าจะทำประกันบางส่วนไว้เพื่อที่จะได้เอามาช่วยรักษาหรือว่าคุ้มครองในส่วนนี้ อ่ะอันนี้ก็เป็นมุมนึงที่อยากแลกเปลี่ยนละกันนะครับอีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายที่อยากฝากไว้ในมุมของการทำประกันสุขภาพนะครับก็คือเรื่องของการลดหย่อนภาษีอ่ะเวลาพูดถึงลดหย่อนภาษีหลายคนก็บอกว่า ประกันสุขภาพเนี่ยลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สองหมื่นห้าพัน แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้รู้ไว้เลยคือถ้าเกิดจะทำประกันให้ครอบคลุมค่ารักษาที่เพียงพอโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองแล้วก็ต้องการโรงพยาบาลเอกชนที่ดีเนี่ย ค่าเบี้ยประกัน สองหมื่นห้าพัน เนี่ย ประกันสุขภาพ สองหมื่นห้าพัน ไม่พอแน่ๆนะครับที่จะได้ความคุ้มครองขนาดนั้นดังนั้นในมุมของภาษีอาจจะรู้ว่ามันลดหย่อนได้แต่ไม่ได้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจว่าฉันจะทำประกันสุขภาพในเบี้ยที่ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน เท่านั้นเพราะถ้าเกินกว่านั้นลดหย่อนภาษีไม่ได้ประกันเนี่ยให้มองในมุมของความต้องการป้องกันความเสี่ยงเป็นหลัก เราอยากได้ความคุ้มครองป้องกันความเสี่ยงในระดับไหนส่วนการลดหย่อนภาษีเนี่ยเป็นเรื่องรองนะครับเพราะหลายคนเนี่ยที่มีลูกก็ทำประกันสุขภาพให้ลูกถูกไหมครับโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยต้องรีบทำเลยแล้วก็ หลังๆก็มีเรื่องของการแบบเปลี่ยนแบบประกันอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยที่ไม่ค่อยคุ้มครองแล้วอะไรเงี้ยก็มีการลดมาเยอะเลยถามว่าทำไมก็เนี่ยแหละครับเพราะว่าเราต้องการป้องกันสิ่งที่เกิดขึ้น และเชื่อว่าคนทำประกันทุกคนนะถ้ายกตัวอย่างอย่างลูกเมื่อกี้ก็คงไม่อยากให้ลูกเราเจ็บป่วยนะพี่หนองทำประกันให้ลูกเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังว่าลูกต้องเข้าโรงพยาบาลให้เต็มที่แต่คาดหวังว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยค่าใช้จ่ายในการรักษาของเด็กคนหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างสูง ดังนั้นถ้ามีประกันมาช่วยเหลือได้มันก็ทำให้การเงินของเราเนี่ยคล่องตัวมากขึ้นโดยที่ประกันสุขภาพลูกเนี่ยก็ลดหย่อนภาษีไม่ได้ที่มาที่ไปก็ประมาณนี้สำหรับตอนนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าแบบละเอียดอีกทีนึงหรืออาจจะทำคลิปสอนการคำนวณต่างๆนะครับแบบละเอียดใครอยากให้ทำก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับแต่ว่าคงไม่ได้ทำในพอดแคสต์ถ้ารู้ตั้งแต่ตอนนั้นวันนี้สบายไปแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนให้เห็นมุมมองต่างๆของการทำประกันนะครับและถ้าพอดแคสต์นี้มีประโยชน์ถ้าฝากนิดเดียวครับฝากกดติดตาม TAXBugnoms พอดแคสต์ในทุกช่องทางที่ได้ฟังด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ